สวัสดีครับรีวิวสั้นวันละตัวกลับมาอีกแล้วนะจ๊ะและครั้งนี้ก็มากับของใหม่แกะกล่อง ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะฮะมาดูกันเลยว่ามันคืออะไร นี่นะครับในกล่องยาวๆอย่างนี้จะเป็นอะไรไปได้ถ้าไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ <laughs> และนี่ก็คือ S H.Figuarts Auto vajin นะครับผม รุ่นอ่าบอกว่าไง เป็นแบบรุ่น vehicle mode อย่างเดียวนะฮะไม่สามารถ transform ไม่สามารถแปลงร่างได้นะครับเอามาเพื่อต้อนรับ การออกรุ่นกล่อง iPhone ของ Kamen Rider Faiz นะฮะนี่อันนี้บอกเลยนะนี่นี่ยังไม่ได้แกะยังไม่ได้กรีดเลยนะฮะยังอยู่ในนี้อยู่เลยนะเอ๊ อ่ะเดี๋ยวมากรีดดูกันนะฮะว่าหน้าตาบล็อกจริงๆเขาเป็นยังไง นี่นะครับอันนี้ก็เป็นกล่องด้านในนะฮะนี่นี่นี่ชอบชอบความตรงนี้เขานะเขาพยายามแบบเนี่ยทำด้านข้างให้มันดูออกมาเหมือนกับรุ่นกล่อง iPhone เหมือนกับตัวของ Faiz นะฮะอ่าแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นแบบกล่องฝาครอบแบบรุ่นกล่อง iPhone ทั่วไปเนาะมันก็ยังเป็นเนี่ยนะฮะมันยังเป็นแบบลิ้นแบบนี้อยู่นะ เข้าท่าเข้าท่าเออเออแบบเฮ้ยแม่ทำกล่องให้มันเข้าเข้าทรงดีนะฮะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะฮะแน่นอนก็มีกระเป๋าเนาะ <laughs> เนี่ยชอบตรงเนี้ย ในซีรีส์เราก็จะเห็นว่าเขาจะเอาไอ้ไอ้เชือกยางอะสายยางอะมารัดรัดท้ายรถใช่ป่ะเอ้ยมันก็ให้รุ่นนี้มาเออดีว่ะแล้วก็มี next fight ก็สามารถมาขี่คันนี้ได้ด้วยนะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันเลยว่าเขาให้อะไรเรามาบ้าง นี่นะครับ ก็ หนึ่งถาดนะก็จะมีมอเตอร์ไซค์เนาะมีดาบมาให้นะฮะนี่มีแฮนด์ อืมใช่ป่ะเออใช่แหละแฮนด์นะฮะไม่ใช่แฮนด์ดิอันนี้มันเป็นแค่ตรงไอ้นี่เองอะตรงตรงคลัตช์หรือเกียร์เนี่ยเออ ให้แยกมาให้แยกมาทำไมวะไม่รู้เหมือนกันนี่นะฮะแล้วก็อันนี้ก็เป็นไอ้นี่ไอ้ตรงสายยางที่เอามารัดนะอ๋อให้มาเป็นแบบนี้เองเนี่ยนะแล้วก็มีกระเป๋าเนาะแล้วก็มีมือนี่มือมือแบบขี่นะมีมือแบบขี่แล้วก็มีไอ้ตัว อ่าที่เอามาเป็นฐานเรียกอะไรก้อนน้ำแข็งป่ะเออไม่แน่ใจน่าจะใช่หรือมั้งเออ อ่ะมาเปิดดูเลย เหมือนคันมันเล็กๆนะเออ นี่นะครับมอเตอร์ไซค์อ่า อ๋อมอเตอร์ไซค์ก็ลูกเล่นก็ <laughs> เหมือนทุกคลิปไม่มีอะไรนอกจากอ่าล้อหมุนได้อ่าล้อหมุนได้มีโช้คหลังดอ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 งนะฮะอ่ามีนี่ขาตั้งขาตั้งฟาดอ่าลงเอาขึ้นได้นะแล้วก็อ่าแฮนด์นี่แฮนด์หน้ารถบิดได้อย่างงี้นะฮะอ่า อันเนี้ยมันก็จะดูบางตาหน่อยนะฮะ พอเห็นบูบแรกแบบที่เมื่อกี้เช้าก็ทำไมคันมันเล็กๆคือเพราะด้วยความที่ไอ้นี่เนาะ รุ่นเนี้ยมันออกมาเป็นแบบแบบเป็นรถอย่างเดียวนะ vehicle mode อย่างเดียวนะมันแปลงร่างไม่ได้นะฮะทีนี้ทีนี้มันก็เลยจะดูบางนะซึ่งไอ้รุ่นแรกที่ออกมาเนี่ยเขาทำให้มันแปลงร่างได้ใช่ไหมฮะอ่าทีเนี้ยด้วยความที่มันต้องแปลงร่างได้เนาะเขาก็ต้องคิดระบบให้แบบมันพับฟืดฟาดฟืดฟาดออกมาแล้วมันเป็นหุ่นก็ยังสวยพับมาเป็นรถมันก็ยังสวยนะฮะมันก็จะทำให้ทรงมันเนี่ยไม่เหมือนกันนะฮะไม่เหมือนกันเพราะว่าอันนั้นก็จะมีความตันความตันความแน่นในตรงตรงโครงตรงเครื่องอะไรพวกนี้มากกว่านะฮะ คือด้วยความที่ เอ่ออายกตัวอย่างง่ายๆอย่างตรงตะเกียบหน้านะฮะตะเกียบหน้าเราเห็นว่าตะเกียบหน้าเนี่ยมันเล็กมากเลยซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าพอมันแปลงเป็นหุ่นใช่ไหมฮะแขนมันก็จะยาวๆย่องแย่งใช่ไหมอ่าทีเนี้ยไอ้รุ่นแรกที่มันทำให้มันแปลงร่างได้เนี่ย ตะเกียบหน้ามันก็จะดูใหญ่ๆหน่อยอ่ามันมันก็จะไม่ได้ดูเป็นอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ที่ลองไปสังเกตกันดูนะก็คืออ่าตรงเนี่ยนะฮะ ตรงระหว่างฝาถังน้ำมันกับตรงอานเนี่ยรุ่นที่มันแปลงร่างได้นะฮะไอ้รุ่นแรกพอแปลงร่างปุ๊บเนี่ยไอ้ตรงฝาถังน้ำมันกับอานเนี่ยเนี่ย slope มันจะตื้นกว่านี้อันนี้ slope มันจะมันจะลงไปลึกหน่อยนะฮะตรงนี้นะเออ ซึ่งทำให้พอมันขี่ปุ๊บมันก็จะดูแบบเหมือนแบบตรงนี้มันจะแบนเหมือนถังปาดอ่ะเออแล้วมันเหมือนจะนั่งอยู่เหนือรถอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่า พอเขาทำมาเป็นรุ่นแบบไม่ต้องแปลงร่างเนี่ยเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่า slope มันสูงทีนี้เดี๋ยวพอนั่งลงไปเนี่ยไอ้ถังน้ำมันมันก็จะอยู่สูงหน่อยเราก็จะรู้สึกว่าเออเฮ้ยมันมันจะคล้ายกับอ่าภาพที่เราเห็นในซีรีส์มากกว่าอะไรประมาณนี้นะอ่าอันนี้ก็ อ่า ไม่แน่ใจแต่ว่าเป็นเหตุผลที่เขาทำทำออกมาอีกอีกทีหนึ่งให้มันเป็นแบบรถมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวหรือเปล่านะฮะแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งที่อันนี้ผมคิดเอาเองอีกเช่นกันนะฮะอ่าเมื่อกี้ก็เมื่อกี้ก็เราก็มโนไปเองอันนี้เราก็มโนไปอีกเหมือนกันว่า อ่ารุ่นแรกเนี่ย ของของผมเนี่ยอยู่ไหนไม่รู้นะแต่ยังอยู่ยังไม่ได้ขายนะแต่ ไม่ได้แกะมาดูนานมากแล้วแต่มีข่าวมาว่าอ่ามันเริ่มเริ่มมีอาการปริแตกบางส่วนนะฮะด้วยความที่ใครที่เล่นงานบันไดมานานๆน่าจะรู้นะงานจุดขยับบันไดนะข้อเสียก็คือนับวันอายุพลาสติกมันยิ่งสั้นทีเนี้ยพอทำให้มันแปลงร่างได้รถมันก็คันแค่นี้นะฮะไอ้พวกจุดข้อตรงข้อต่อจุดข้อพับอะไรพวกเนี้ยมันก็ยิ่งเล็กและเขาจะทำเล็กและแน่นทีเนี้ยเล็กและดันแน่นอีกนะฮะพออ่าพลาสติกมันเริ่มเสื่อมมันเริ่มกรอบใช่ป่ะไอ้ความแน่นเนี่ยจะฆ่ามันนะฮะพอมันแน่นมากแล้วมันกรอบๆนะฮะและยิ่งชิ้นมันเล็กๆบางๆนะไปขยับฟืดฟืดฟืดเปี้ยแตกเรียบร้อยนะฮะเรียบร้อยไม่รอดนะครับไม่รอดอย่างแน่นอนนะ ก็เลยเออเนี่ยนะครับเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมสั่งคันนี้มาแยกต่างหากคู่มือเดี๋ยวนี้เขาก็จะมาในปีกกล่องนะฮะอ่า จะได้เป็นการประหยัดทรัพยากรเนาะไม่ต้องพิมพ์คู่มือเป็นกระดาษมาเราเอาไว้ตรงปีกกล่องไปเลยเนาะซึ่งในคู่มือเขาบอกว่ามันถอดได้เว้ย เราก็จะมาทดลองดูว่าเออ ถอด ง่ายไหมล่ะมึง ง่ายไหมล่ะ อืมมึงอย่าพังแบบของก็ชาดก็พอ เออถอดออกมาได้นี่ถอดออกมาอย่างนี้นะฮะ มันมันไม่ไม่ถอดทั้งแฮนด์เนาะมันถอดเฉพาะไอ้ตรงที่เป็นไอ้กระปุกเกียร์กระปุกน้ำมันนะฮะซึ่งอันที่เขาให้มาเนี่ยมันจะมีร่องให้เอาไอ้นี่เอาไอ้ตัวชิปมันอะมาใส่ได้นะฮะทำท่าเหมือนแบบตอนที่ที่ใส่แล้วก็จะดึง ดึงดาบออกมาเป็นไฟเอทนะเออเฮ้ยอ๋อ นี่แล้วเขาก็ให้ไฟเอทมานะฮะ อืม เอามาแถมในนี้ เอามาแถมในนี้ อ่าจ้า นี่กระเป๋า คนที่ได้กระเป๋ามาแน่นอนต้องมีการสงสัยอยู่แล้วว่ากระเป๋าจะสามารถเปิดได้ไหมนะฮะ ก็ อ๋อเอาเหรอ อ่า เปิดได้ อ่า เปิดได้ แต่มันไม่ได้เปิดดูข้างใน กูเปิดผิดโอ้โห เปิดได้จริงๆเว้ย ทำไมของกูหลุดล่ะ อย่าบอกนะว่าพัง ไม่พังหรอก เออ แต่เปิดได้นี่ เปิดได้ เปิดได้นะ เปิดได้อย่างนี้ได้นะ ป๊าบปิดกระเป๋าก่อนปึ๊บ แล้วก็นี่ไอตัวล็อก ล็อกกระเป๋าด้านหลังเนี่ยเขาให้ไอ part ใสๆนี่มานะฮะ ก็คือให้เอาไอ part ใสๆเนี่ย เนี่ย เนี่ย เสียบเข้าไปตรง ตรงนี้ก่อนนะ เพื่อที่จะให้มันรับกระเป๋าเนาะ เอาจะได้แบบมันจะได้วางกระเป๋าได้เนาะ อ่า แล้วก็เอากระเป๋าวางไว้ ป๊าบ นี่ อุ้ยเสียงดังกรึบ แสดงว่าอยู่นะฮะ ไอสายคล้องนะฮะ สายคล้อง ก็เนี่ยตรงตรงเนี้ยมันจะมี มันจะมีร่อง ร่องอยู่แถวตรงนี้นะ ก็เอาไอ้สายคล้องเนี่ย ป๊าบ แล้วก็สอดเข้าไป ปึ๊บ นะฮะ สอดเข้าไป อ่า นี่นะฮะ เราก็ได้อันนี้แล้วนะ สายรัดกระเป๋า เออ เออ เข้าใจคิดดี เข้าใจคิดดี ชอบ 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 เดี๋ยวขอเอาออกก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะดูไม่เท่ มันจะดูแปลกๆไปอ่ะ เออ อ่ะ เดี๋ยวเราลองเอาพี่ไฟส์ของเรามา มาขี่ดูนะ เพราะว่าเขาให้มือมาเปลี่ยนค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะ มือเนี่ยน่าจะเป็นมือแบบมือขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็มือสำหรับถือดาบไฟเอทนะฮะ ซึ่งในมือที่ให้มาเนี่ยเขาก็จะมีทั้งมือของอ่า Figuarts ไฟธรรมดานะฮะ แล้วก็เป็นของ Next Fight ก็ให้มาด้วยนะ เออ เฮ้ย ละเอียดละเอียดดิ ชอบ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 ใส่ใจใส่ใจใส่ใจมาก อ่ะ นี่นะจ๊ะ เรียบร้อย นี่ นี่ตุ๊ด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  อืมโอ้เท่ว่ะเท่ว่ะเท่ว่ะโอ้โห เออ เข้าท่าดี เข้าท่าดี อืม ถึงแม้ว่า เออ เอาจริงๆมันก็อาจจะดูตัวตัวใหญ่ๆไปหน่อยเวลาที่ที่ขี่นะรู้สึกมอเตอร์ไซค์มันอาจจะดูตัวเล็กๆไปนิดนึงนะ เออ เวลาที่เอาขาขึ้นสองข้างนะ รู้สึกมอเตอร์ไซค์มันเหมือนเล็กๆเลยว่ะ เออเว้ย แต่ว่าแต่ว่าพอถ้าเกิดไม่ได้ไม่ได้เอาไปขี่นะฮะ เอาไว้แบบเอาแค่แค่คล่อมมาเนาะ ให้แบบเออทำท่าแบบเหมือนยืนคล่อมเหมือนที่เราเห็นเห็นในโปสเตอร์อะไรอย่างนี้นะฮะ อันเนี้ยอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยก็โอเคนะก็โอเคเออ รู้สึกว่ามันไม่ได้ไม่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 ได้ดูเหมือนอ่าเอามอเตอร์ไซค์เด็กมาขี่อะไรอย่างนี้นะ <laughs> เออ เออแอบรู้สึกว่ามอเตอร์ไซค์คันเล็กไปนิดนึงจริง เออ อันเนี้ยอันเนี้ยข้อควรระวังมีอะไร อืม ก็ไม่น่านะแฮนด์เนี่ยรู้สึกว่าแฮนด์เนี่ยแข็งแกร่งโอเคเลยอ่ะดีดีดีกว่าเยอะดีกว่าก็ชาร์จเยอะเลย ก็ชาร์จก็ไม่เข้าใจหาเอาซะแบบเล็กปี๊ดเดียวเอง เนี่ยถ้าจะห่วงก็น่าจะห่วงขาตั้งนะเพราะว่าขาตั้งเนี่ยค่อนข้างที่จะจะเล็กนะเออถ้ามันจำเป็นก็อย่าไปไปโชว์แบบตั้งขาตั้งเลยนะฮะก็เก็บพับขาตั้งเก็บไปดีกว่านะมันจะได้ไม่ต้องไม่ต้องเสี่ยงมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะ คือไฟเนี่ยรู้สึกว่ามันมีอ่า Auto vajin กับตัวไฟเนี่ยมันทำสีให้มัน matching กันดีจังเลยนะสีดำสีเงินสีแดงอะไรอย่างเงี้ยนะ ตัวมันมัน match กันอยู่แล้วนะฮะสีนะคนนี้พอขี่ปุ๊บมันก็เลยแบบโอ้โหเว้ย เจิดว่า เข้าท่าเข้าท่าจัดจัดเข้าท่ามากๆนะฮะ เชื่อว่า Auto vajin นี่น่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ในในดวงใจของใครอีกหลายๆคนเนาะเพราะว่านอกจากการเป็นมอเตอร์ไซค์มันก็สวยแล้วยังสามารถแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ได้อีกเนี่ยโอ้โหเชื่อเลยว่าหลายๆคนน่าจะกรี๊ดแล้วก็ติดใจกับซีรีส์ของ Kamen Rider Faiz เพราะว่ามอเตอร์ไซค์ ส่วนหนึ่งหรือไม่ก็อาจจะเยอะแยะเลยก็ว่าได้นะครับผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะนะอ่ะทีเนี้ย มามามาให้คะแนนกันดีกว่าว่า Auto vajin ได้เท่าไหร่ดีวะ อืมอย่างที่บอกคันมันดูเล็กๆไปหน่อยนึงอะนะงั้นเราไปสองฮูครึ่งก็พอนะสองฮูครึ่งพอ ดูคันเล็กไปนิดนึงจริงๆน่าทำคันใหญ่กว่านี้หน่อยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดค้นเจอ Auto vajin คันเก่าน่าจะเอามาลองเทียบดูแล้วก็ถ่ายรูปเล่นดูแล้วกันครับอ่ะใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ในช่องนะจ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดอะไรก็กดกดไปเถอะนะแล้วเราก็มีปุ่ม Super Thanks นะสามารถกดได้ โอเคคลิปนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีครับ